สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเลยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้สาวเลยสิพามาเบิ่งอัน บักเชอรี่เนาะค่ะ อันนี้เชอรี่ที่มันเป็นหน่วยแล้วเพิ่นสิคลุมตาข่ายไว้ กันนกมากินเนาะค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นหน่วยเริ่มนั่นแล้ว ถ้ามันสุกมานี่มัน สิมีนกมากินเนาะค่ะ ป้องกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งค่ะ สาวเลยสิพาไปเบิ่งอันตอนมันที่มันเป็นหน่วยน้อยๆอยู่ค่ะ ดูค่ะ บ้านเฮาก็สิแพงเนาะ กิโลหนึ่งก็700-800เนาะค่ะ มันเริ่มเป็นน้อยๆแล้วเนาะ ปีนี้เป็นดกเนาะค่ะเนาะ
Wenn du nicht regelmäßig an irgendwas denkst, vergisst du Erinnerungen.
เดี๋ยวถ้าตอนมันสุกเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวเลยสิพามาเบิ่งเทื่อนึงเนาะ อันนี้มาเบิ่งหน่วยน้อยว่ามันเป็น แบบใดมันดกบ่ค่ะ เพิ่นกำลังคลุมตาข่ายค่ะ คนงานเพิ่นเนาะ เจ้าของเพิ่นมา ฮัลโหล เจ้าของเพิ่นมาคุยนำเพิ่นจักบาทก่อนเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ มาต่อเนาะค่ะ บ่ได้อันนั้นยากค่ะ ครอบคลุม กางอันนั้นค่ะ กางเน็ตให้อัน ป้องกันนกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดดีดีค่ะ เฮ็ดอย่างดีเลยล่ะ เวลาเก็บก็บ่ยากเนาะ เบิ่งนี่ ก็ใช้รถ นี่แหละค่ะ เก็บไป มันมีสองแถวเด้ ต้นใหญ่แล้วเด้ เห็นบ่ค่ะ ต้นใหญ่ดกพร้อมค่ะ เพิ่นก็มีเพิ่นมีสองหม้องเนาะค่ะ อันอีกหม้องหนึ่งอันนั้นเพิ่นกางเห็นบ่ค่ะขาวๆเพิ่นก็แม่นเนาะ นั่นก็เป็นเชอร์รี่ของเพิ่น อืม พี่น้อง แบบว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าน้ำก็อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะค่ะ น้ำสิอยู่ข้างๆน่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เห็นบ่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนี่ก็ ฝั่งนี้เป็นเชอร์รี่แม่นบ่ค่ะฝั่งนี้เป็นคลองน้ำเนาะค่ะ เวลาเพิ่นต้องการน้ำเพิ่นก็สามารถดูดมาจากนี้ได้เนาะ ค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ มันบ่ขาดน้ำค่ะ ตอนนี้เวลา อยู่เยอรมันประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆนะคะแต่ว่าแดดก็ยังมีเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิที่จะเข้าหน้าร้อนมันก็เลยเฮ็ดให้ 2-3 ทุ่มก็ยังแจ้งอยู่เนาะ มียาวไปพู้นเลยค่ะเห็นบ่ เพิ่นก็ได้ อืม อืม เนาะ สิพาไปเบิ่งอีกอัน นั่นหนึ่งเนาะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะลอดไป เห็นบ่คะ งามบ่ค่ะ เป็นดกจังพี่น้อง มักเชอรี่นะไง ถ้ามันแดงนะพี่น้อง พามาเพิ่ง ชมลูกเล็กๆไปก่อน อืม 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 อืมพี่น้อง ได้เงินพอแฮงพี่น้อง อือ ดกจัง เนาะดกบ่พอดี อันนี้ดอกมันบ่ทันได้โลนเนาะ เห็นบ่ค่ะ ดกบ่ดกค่ะ ยาวไปสุดพู้นแหละ เบิ่งเลยค่ะ มักบ่สาวเลยมามักแท้ค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะ เขียวไปหมดเลย เห็นไหม อย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะบ่มีอะไรตื่นเต้นให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ งามค่ะแม่เขียวไปเบิด นี่ค่ะ บ่ค่ะ เป็นจั่งใดคะมักนำสาวเลยบ่ งามเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เบิ่งไหมค่ะ น้ำข้างสวนมักเชอรี่เพิ่นก็บ่อึดเนาะค่ะ เป็นคลองน้ำ อีหอยตากก็หลายเด้อค่ะ อยู่ในเนี้ย สุสานหอยตากเนาะ บ้านเรา ปลาก็หลาย แม่ ปลาก็หลาย หอยก็หลายค่ะ แต่ว่าหอยตากอยู่นี่บ่แซ่บ มันเฒ่า ปลาก็หลาย น้ำเย็นเย็นเด้อค่ะ พี่น้อง ปานน้ำในตู้เย็นเด้อ เห็นไหม อยู่ข้างๆเชอรี่นี่แหละค่ะ ปลาเชอรี่นี่แหละค่ะ